สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินทุเรียนกันนะคะ เราจะไปซื้อทุเรียนที่ตลาดที่มีทุเรียนที่ราคาถูกที่สุดเลยก็ว่าได้ ที่เขาขายกันอตกงตกหลักขีดละหลายร้อยขีดละหลายพัน อันนี้คือขีดหลักสิบค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะไปที่ไหน
ได้ครับ สวยมากเลยนะครับ
จอดได้ไหมตรงนั้นจอดได้
จอดได้ครับจอดได้
ที่นี่ไม่มีที่จอดรถเหรอคะ
มีน้อยพี่
อ๋อ มีแต่ว่าน้อย
อันนี้ขีดเท่าไหร่ถูก
มีแต่ว่าน้อยใช่ไหม
50เหรอ
อ๋ออันนี้เป็นเกรดเอเจ๊
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ
50 ใช่เหรอ
ตลาดไอยรา
เกรดพรีเมียมนะคะ
ดูสิน่ากินมาก
ไหนชิมได้ไหมมันตรงไหนได้
ชิมได้
ไหนมาชิมนิดนึง
เดี๋ยวเราจะซื้อ
ว่ามันห่ามหรือมันแก่ไอ้มัน
ชอบแบบว่าไม่เอานิ่มมากอ่ะ
ใช่กรอบนอกนุ่มในครับผมชุดนี้เลยจ้า
ใช่ แบบไหน แบบนี้เหรอ
ครับผมใส่
อันนี้มันคือกล่องละโลเหรอคะ
อันนี้ใช่
ไม่ใช่ต้อง
ต้องชั่ง
ต้องชั่ง
ช่างไว้ครับ
ไหนขอไอ้นี่นิดนึง
อ๋อดูสิ
เดี๋ยวน้องกำลังให้ชิมจะให้พี่เขาใส่นี่ก่อน
เธอดูเนื้อ ชิมได้ด้วย
โอ้ยนี่หมอกินไม่ได้หรอกนี่แม่ต้องแม่ต้องแม่อันนี้แม่ได้อยู่
ว้าย
โอเคอยู่ครับเป็นเนื้อพรีเมียมอย่างเกรดเอ
งั้น
เนื้อแบบเอาชอบรสเนี้ยหวานๆแบบนี้แต่ว่าเอาแข็งกว่านี้นิดนึงได้ไหม
ได้ครับจะเหลือให้ครับ
เฮ้ยแต่เราเอาอย่างเงี้ยโอเค
อร่อยอยู่นะ
เดี๋ยวครับไปที่กล่องหนึ่งแล้วของพี่สาวกล่องหนึ่ง
อร่อยอร่อย
ได้นะผมเหลือให้
ใช่หนูต้องเลือกให้เนื้ออย่างนี้จะได้มาอีกทีนึง ไม่คืนแล้วมันมาไม่ถึงแล้ว
ดูสิ สวยมาก อันนี้ร้านอะไรอ่ะ
ร้านใบบุญใบบัวนะ
อ๋อ ร้านใบบุญกับใบบัว
เป็นทุเรียนเกรดเอครับเป็นพรีเมียม
เฮ้ยกูเสียวมึง
ให้แม่ไปเอามาจอดไหมอ่ะ
แล้วเขาจะด่าไหมหนู แล้วเขาจะเจาะเขาจะด่า
เอาทอยมา
แม่เอามาจอดตรงนี้ไหม เดี๋ยวจะให้คุณนายแม่ชิมนะคะ อันนี้คือไม่นิ่มมากถูกป่ะ ดูสิ เนื้อสวยมากเลยอ่ะ สีเหลืองแบบอร่าม
เดี๋ยวดูก่อน
เนี่ยขอดูผ่า
ด้วย
ไหนดูสิ ดูเนื้อสิล่ะ
สวยงามสวยงาม
มาดิ ขอถ่ายหน่อย
สวยงาม
อย่าพึ่ง
มัดนี้น้ำตาลมัดเล็กเนื้อเยอะ
สวยงามอ่ะลองชิมดิ
พอไหม
เป็นไง หวานไหม
โอเค
โอเคคือเป็นไงหวาน
มันจะ ผมไม่เสียใจเลยว่ะ ถูกต้อง
มีร้านนี้ร้านเดียวนะจ๊ะที่เนื้อดีเนื้อพรีเมียม
ปากหวานนะพ่อค้า
ก็ให้แม่เอาเพิ่ม
มีลูกสาวจะยกให้เลยนะเนี่ย
อร่อย
เพิ่มไปเลย
หวานมาก ขอเช็ค
อร่อยหวานจุ้ง
ขอบคุณค่ะ
เอาเพิ่มไปเลย
พี่สร้างช็อปนะก่อนนี่
ได้มาแล้วนะหนึ่งกล่องนะ เดี๋ยวว่าอันนี้ขีดละ
อันนี้แข็ง
40 นะคะปกติ 50แต่เขาลดให้เหลือ 40เป็นจันเหมือน
อันนี้ไม่สุกมั้งเนี่ย ไม่สุกไหม
กรอบนอกนุ่มใน
กัน
อ๋อ
ชื่อร้าน นาคราช
นาคราช
เอา3 อันก็พอ
พอแล้วแค่นี้พอ
พอแล้วพอแล้ว
ช่างสิ
ไม่ค่อยสวยอ่ะ
แกะให้เจ๊ให้เนี่ย
ตอนนี้เรามาลองก็คือมีขีดละ50แล้วก็เจ้านี้ก็50 แต่เนื้อรู้สึกว่าเนื้อจะคนละอย่าง
มันสุกไหมเฮียนั้นอ่ะ
เอาครบ ได้กรอบเลยจ้ะ
อ้าว เอาไปแล้วนะกล่องน่ะ เฮ้ยเยอะไปไหม
เอาโลนึงมา
เยอะไป โลนึงเยอะไปเดี๋ยวจะไม่ไหว
โอ้ยไม่
แม่ใส่ห่อไปสิเขาห่อไปอ่ะ
ลืม
ลองได้จ้ะลอง
แล้วก็เอาอันอื่นออก
เดี๋ยวเอาออกหน่อย มันใส่เยอะไปมันไม่
เท่าไหร่น่ะอันนั้นเท่าไหร่ละ
ไหว
อีกร้านหนึ่งนะคะ อีกกล่องซื้อทุเรียนที่นี่ก็คือว่าราคาดีมากนะคะคือจ่ายแค่แบบ2
305
ล้านนี่คือไม่ถึงพันนะแล้วกินแบบจุกๆอ่ะคือแบบดีมากถ้าใครอยากมาก็มาได้นะตลาดไอยาลานะคะ
กินแบบจุกๆ
มีทุเรียนให้เลือกแบบเยอะมาก 30 40 50มีเยอะมากเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงคุยโทรศัพท์
แล้วก็อร่อยด้วยนะคอยดูได้ถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะ
แข็งไหมอ่ะ
นี่ดูสิราคาดีอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะชื่อร้าน
ออย ร้านนี้ล่ะ
น้องทานตะวัน
อันนี้แพ็คนี้ล่ะ
ร้านนี้ขีดละ30 บาทเองนะดูสิ
เอออันเนี้ยอันนี้
แข็งโป๊ก
ไม่อ่อนนะหนู
แต่หวานใช่ไหมคะตัวเองหวาน
อันนี้เยอะไปไหม
ไม่เยอะหรอกอันนี้แข็งใช่ปะเออออยชอบแข็ง
โอเคอ่ะเอานี้
ได้ไปอีกหนึ่งซื้อทั้งหมด3 ร้านนะเราวันนี้
350
แล้วเลยไปลองดูที่บ้านว่าร้านไหนอร่อยสุด
อ้วนไม่ได้เหรอ350
เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทุเรียนมาแล้วนะคะจาก3ร้านนะเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเราจะไปชิมให้ดูนะคะว่าร้านไหนอร่อยสุด แล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันว่าร้านไหนอร่อยสุดนะ สวัสดีค่ะทั้งหมดมีทั้งหมด3ร้านนะที่เราได้มานะก็จะมี ร้านแรกคืออันนี้หญิงแม่คือกินในรถไปแล้ว ส่วนร้านที่2
เห็นกันไหมอ่ะเดี๋ยว
จะเป็นอันนี้ร้านที่2จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านที่3ถูกที่สุด ร้านแรกนะ ขีดละ50แต่ร้านนี้เอารู้สึกว่ามาชิมกัน นะดูดิ แต่ร้านแรกคือเนื้อแบบ เหลืองดีจังเลยนะ ขอแกะ อันนี้นิ่ม ร้านแรกมันจะนิ่มๆหน่อยอะแต่ว่ามันจะแบบนัวๆนะหลังจากที่ชิมที่ร้าน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ขอมีดหน่อย เดี๋ยวให้ทุกคนดูเนื้อนะคะ นี่ ร้านแรกจะเป็นแบบนี้แต่ร้านแรกคือแบบ นิ่ม นิ่มนะ เดี๋ยวชิม
ขาตั้งกล้องเก่าก็อยู่ ไปซื้อใหม่
ร้านแรกคือหวาน อร่อย แต่สำหรับคนที่ชอบนิ่ม ก็คือมันจะนิ่มอะแต่ว่าหวานอร่อยคือแบบดีงามมากแต่ว่านิ่มเราไม่ชอบนิ่มเราไม่ใช่สายนิ่มนะ
เอาแล้วคนกินทุเรียนขึ้นไปแล้วให้นางดูด้วย
อันนี้ร้านที่สองนะคะ ร้านที่สองรู้สึกจะชื่อร้านนาคาราหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ อันนี้ร้านที่สองเราน่าจะโอเคนะ นี่อันนี้ร้านที่สองก็จะแบบ อ่ะแข็งถูกใจดิฉันนะคะเดี๋ยวต้องมาดูว่าหวานหรือเปล่า ดูเนื้อนะทุกคนอันนี้มันมีแสงไฟมันก็เลยดูเหมือนจะขาวไปหน่อยเนาะ อ่ะมาชิมกันนะ ร้านที่สอง ร้านที่สองคือ ไม่หวานมาก แข็งอย่างที่ชอบเลยแต่ไม่ได้แข็งเป๊กนะเขาเรียกว่ากรอบ กรอบ หวานกำลังดี อร่อย เราชอบแบบนี้ ส่วนตัวไอชอบทุเรียนที่มันไม่นิ่มแต่ถ้าแม่เขาจะชอบแบบนิ่มอย่างเงี้ย ส่วนออยชอบนี้ กรอบอันนี้ดีอันนี้โล ร้านแรกขีดละ50นะคะร้านที่สองขีดละ40อ่ะ ซื้อมาโลหนึ่ง ต่อไป ร้านที่สามนะ อันนี้ขีดเท่าไหร่แม่35ป่ะ
ใช่30
30ร้านที่สามขีดละ30 บาทนะ คือราคาแบบจึ้งอะ ราคาจึ้งมาก ขอแกะก่อน คุณป้านี่เขามารออะไรรู้ไหมคะรอกินทุเรียนนางชอบ ป้าสวยนางชอบทุเรียน ร้านที่สามก็ดูเผินๆเหมือนแข็งนะ แต่พอมาไอ้นี่จริงๆแล้วเหมือนจะนิ่ม แต่ก็ไม่ได้นิ่มมาก อันนี้คือเนื้อร้านที่สาม นี่ขีดละ30 บาท ในกล้องมันอาจจะดูขาวนะแต่ว่าจริงๆมันเหลืองสวยกำลังดีเลยอะ ร้านนี้ ความกรอบความอะไรได้ แต่ว่าไม่ค่อยหวาน ออกมัน ร้านนี้ออกมัน ไม่หวาน สรุปแล้วคือ มาแล้วแต่คนชอบนะคะแต่ส่วนตัวแล้วออยชอบร้านที่สองมากๆคือแบบ เนื้อดีมากดู เนื้อดีแล้วแบบหวานกรอบไม่เละ คือแบบดีอ่ะ ดีจริงๆ อร่อยอ่ะ เหมือนทุกคน อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะให้คุณป้าชิมทุเรียน ป้าอยากกินเหรอคะ อันนี้นี่ อ่ะ ป้ากินทุเรียนนะ ป้าอ่ะ กินทุเรียน ป้าสวยนะคะแมวที่บ้านก็คือจะชอบกินทุเรียนมากๆเหมือนกัน เอาล่ะใครที่เป็นทุเรียน lover นะไปได้ที่ตลาดไอยรานะคะมันจะเป็นถนนทุเรียนเลยจะมีร้านให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นขีดละ30 35 40 45 50ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวชอบร้านนี้ร้านที่สองมากๆคือแบบ อร่อยมากอ่ะคือกรอบหวานใครชอบกินแบบกรอบที่ไม่ได้นิ่มมากอ่ะแนะนำร้านที่สองเลยคือดีมากเนื้อดีมาก เวลาที่เขาแจ้งเราอ่ะเขาบอกเรา50ใช่ป่ะแต่ว่าเราไม่ได้รับไงเขาก็เลยลดให้เหลือ40 บาทก็ลองไปเลือกดูนะคะสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนแนะนำมากๆคือแบบดีกว่าไปซื้อขีดละแบบ100 กว่าบาท200 กว่าบาทโลเราเป็นพันนะอันนี้ก็คืออร่อยเหมือนกันเลยใครที่ชอบกินทุเรียนก็ไปได้นะคะที่ตลาดไอยราอยู่ตรงปทุมธานีเนาะ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อก็จะมาบอกอีกทีนึงนะสวัสดีค่ะ